สวัสดีครับ ผมเชฟปีเตอร์
โอ้ย
MRC ครับ
เฮ็ดแค่เงี้ย
ไอ
มื้อนี้เมนูหยังบัดนี้
เมนูใหม่เด้อตอนเนี้ย ปลาแขยงหิน
เฮียเขา
นั่น
หากินยาก
ล่างแต่
หากินยากวะ
วาย กับปลาบูใหญ่
ปลาแต่ไม่ใครดิ
ลูกชายตกมาวันน้ำกัน
ใครน้องพี่ล่ะ
ใช่
พอมันตกได้พอ
บ่พอนางกินเรา
มาเด้อลูกไส้หากินหมาทางดอกพี่
มานมานมาน เดี๋ยว รอเบิ้งหน่อยใส่อย่างแน่มือนี่แซ่บอีเบิ้งแล้ว งอนนา เมนูไหม ไก่ก็เดิมแต่เนี่ยติดน้ำรด
โอ้ใครจะเป็นอะไรดอกปลา
ไข่ไข่ปลาบูไข่
บานี่ไหมปลาไอ้ยังหินไหม
แยงกับไข่ น้ำแดง
อืม
ถ้าบ่ติดค่าไอ้หาหน่อไม้เนี่ยได้หลายกว่านี้
หารสอง
อืมแมว มาเบิ่งเด้อ
อ่ะซิมน้ำก่อนเนี่ย
เออน้ำเดือดน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วเนี่ย
เอาหยังลงหุ่น
พริกแกงเด้อ
ไปได้ได้ได้ ปัด หมูหลุบ
เอามันเผ็ดๆเนาะ ถึงใจดีเนี่ย
มันต้องกัดไส้น้ำไม้ดองนี่เจียวมากเลยล่ะ
ลูกเคยลอง เดือดแล้วอันนี้
ถ้าไปส้มอ่ะ
เขาก็เอาป่าลงเลย เห็นปะ
ทับพี่ทับพี่
อ่า น้ำเดือดแล้ว ป่าลงค่อยๆ น้ำดีซ้ำ
อ่าสูตร
บัดโทแน่นอนยันซ้ำ
บ่ต้องค้นเด้อ
เดี๋ยวคน
บ่ค้น รอเดือดตอนนี้ หากินยากเด้อเนี่ยถ้าได้ซิมเราติดใจเลย
อ่าเดี๋ยวลองซิมันในสูตรเทพปีเตอร์เห็นปะ
ใช่
ประเทศนี้เชฟมอสแนะนำสูตร
ลูกซ้ายได้กินนี่พ่อไปหาอีกเถอะแหละ มากหลาย ถ้าไอ
เมื่อหนาไปนะแม่
ไปเดี๋ยวจะพาไป
ลอยไปเพราะกะเพราลูกเว้ย
ไปอย่างไรเขาเอาเครื่องเฮ็ดริมน้ำเลยกางเต็นท์นอนนั่นรถ
มีเด็กบ่
<laughs> มุย มีอยู่
อ่ะ
อันนี้
เกือบเล่น
ยกขึ้น
ใส่พอประมาณเด้อมักแซ่บก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่พอประมาณ
นัวบ่
นัวผงนัว เดือดแล้ว
เชฟเชฟมักใส่หลายบ่เชฟ
มักหลายหัวล้านหมดแล้ว
ต้องไปไปสูงให้เราหน่อยของสูงหน่อยนั่น
เออต้นอีตู้อยู่ไหน
มะขามเปียก
ของแท้
ขามเปียกขามเปียก
อืมมะขามเปียก
เดี๋ยวค่อยเด็ดบางน้ำใส่ต่อ ต่อเอา
นะครับผักปลูกกินเอง แน่นอนนะ
พี่ตูพี่ตูใบหัวทรงใบหัวเสือมีเบิดนั่น
แน่นอนบ้านเชฟเป้ MRC
อืม เอาไปเอาไปเนี่ย กูอยากได้แวะมาเอาเด้อ
โอ้ผักผักบ้านแกหลาย
มีตัวอย่าง
อืม นี่คือปลูกผักเฮ็ดกับข้าวเอง
ฮะ เฮ้ยยัง ลองชิมดูเปรี้ยวปะ
ไม่ใช่ใช่ครับอยากกันบ่
ไปแล้วใช้ไปสองช้อนสามช้อนแล้ว
อืมสน
ลองชิมมันก่อน เดี๋ยวมันจะเลิศ
ขาดทบ
ตักเอา ได้หลายซอนแล้วมันไหนเปรี้ยว
พักมา
เนี่ยไปได้หอมหลาย
เอาคอยมาแย่งสิ้นได้ไงวะโอ้โห้
เอาโอ
มาแย่งสิ้นอ๋อนี่นี่นี่เจ้าของป่านี่ดูมานี่แล้วน้องพี่
ซิม เนี่ยนี่เจ้าของปลาน้องพี่มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้มาฮะนี่คนหาปลามาให้
เนี่ยเจ้าของปลา
คุณให้เขาย่ายกินน้ำเข่าข้างหลังคุณย่ายทอดทอดปลาร้านไส้แซ่บครับแซ่บป่ะย่าย แซ่บป่ะ
นี่แหละแซ่บ
เอ อ พี่ชายน้องพีฝากนะครับน้องพีตกปลาหมานหลาย เหยื่อใครเหยื่อใครไม่ตกอ่ะเหยื่อพ่อโหนงเหรอ
พนงครับพิงเลวิล
โฆษณาพิงเดวิล
ฮะ
เออโฆษณาให้พ่อโหนงหน่อยเหยื่อเหยื่อเทพเขา
อืมเดี๋ยวพ่อหนุ่ม ปากหน่อย
ว่าอย่าคนหลาย
น้ำน้ำปลากับน้ำตาลแตกต่างกันปะ
แตกดังแตกดัง
เก็บใส่เกียร์น้องนวดใส่เกียร์
มันหวาน โอ้
เนาะ
จิ้มน้อยเดี๋ยวเงี้ยแตกเหรอ
โอ้
พอปงปงปง แคบแล้ว
เห็นบ่
แคบแล้วปง
ครับพอ
ใส่เลยจัง
ใส่ผัก
มาพักไปนี่
ขั้นตอนสุดท้าย
ปงเลย อืม แน่แท้นี่
แล้ว
เสร็จแล้วครับเมนูอหย่างนะต้ม
ต้มปลาแขยงหิน
ปลาแขยงหิน
อืม
หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ
อืมมีไข่ด้วยเต็มท้องเลย
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
แซ่บๆมีสอนยัง
นะ
อ๋อพี่เป้
เดี๋ยวนะพี่เช็ด กล้องก่อนไอ้เว้น ดีเซนไปไหน มันถึงเนี้ย
ไม่รู้ละอืมยังไง ว้า
อืม
โอ้กรอบดีแฮะ
คือป่ะ
คือนะ
โอ้ย นะ ครับจังน้อยนะครับน้ำปานะครับน้ำปานะ ตอนนี้ก็
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วครับ ปลาไอ้ขยงหินอยู่บ้าน
อืม
ไข่ทุกตัว ปลาบูก็แซ่บบูกับไข่ เชฟ เชฟมอสเมืองย่านี่มักหลายสดเราสดอีก
มื้อนี้
สุดทุกอย่างแล้ว ฝากติดตามไปด้วยครับ
เออ
ฝากติดตามกดไลค์ติดตามมันนะครับ มื้อนี้ก็ วันหยุด เอาจากน้อยนึง
เดี๋ยว มือได้ไปทงกับ
เมื่อใดไปน้าไปทงใดไปจัด ริมน้ำเลยครับ ครับผมขอบคุณครับ
ช่องได้ก่อนช่องได้ก่อน ฝากทีมงานแฟนคลับกูไลเดอร์ครับช่อง YouTube ไอ้คำอาเมื่อดำดำบ่
ครับอาเมืองน้ำดำครับ
คำอาเมื่อดำหนองไส้ครับอืมไส้กาฬสินธุ์
ฮัลโหล
เดี๋ยวสีมาให้ติดตามทริปเด็ดทริปหน้าสิเป็น
บ้าน
เดี๋ยวผมมีโอกาสทริปหน้าผมจะลงผ้าลงธงลงไฮ
ฮะ
หาดำหน้ากินปงกินปลากันช่วงนี้ก็กำลังไถยังไว้แล้วอยู่สวนอยู่ไฮของหัวหน้าเพื่อนไอเพิ่นดำหน้า
บริไป นี่ มูมา อืมอืมอืม กัน เออเอออันนี้กันนี้กันกำลังทายอยู่
ดำหน้ากินปลาขาวตำบักฮุงหลายอย่างครับมันน่ากินหลายเดี๋ยวสิพาไปเก็บหงเก็บเห็ดเบื่อหลายอย่างอยู่เดี๋ยวสิพาไปท่องเที่ยวอีสานอินดี้บ้านเฮา
เออเออ แมน
สุดยอดครับครับ
จวด
สุดยอดสุดยอดอีดีครับ อันนี้ไอ้นานครับ
อืม เป็นไหนก็แซ่บนะอืม
มือมืออาชีพ มืออาชีพ
อืมกินก็สวยก็แซ่บมัน ต้มก็ได้ว่ามีแต่แซ่บแนวแซ่บๆ
มาลองชิมดู
อืมออกคอนเนี่ย
ได้ครับ
ออกออกคอนดีเพื่อใส่
คำอาชิม
กินให้แบบนี้
ตัวไข่ อืมตัวนี้แหละไข่เนี่ย
ไอ้พี่
เดี๋ยวว่าเสียว่า ง่ายเอายัง
เอาเชฟหอยแชทมาเชฟหอยมากเลยเชฟหอย
ถามเนี่ยแล้วยัง
เชฟหอยบอกเพิ่งมาถึงบ้าน
เออ
เพิ่งมาถึงบ้าน กอดเมียก่อนสักดอกสองดอกแล้วก็จะมาเอ้าวางสั้น
นี่เนี่ย
อืม
ไป
พูดอ่ะ เพิ่งมาถึงบ้านแล้วกอดเมียก่อนสักดอกสองดอก
มาเลย เชฟหอยเพิ่งมา
เชฟหอย
เชฟหอยอุดรกำลังมาครับ
ใช่แล้ว โอ้ช้านิดนึงเนาะโอ้
เชฟ
เดี๋ยวมีอีกเมนูนึงเหลือเมนูนึงหอยนั่นน่ะ
อืมโอ้เนาะให้แกมาจัดเด้ออะไรเนาะ
เออ จัดต่อเลย
เชฟหอยก็ต้องเฮ็ดหอยเ
เออ
เออ
ดี๋ยวให้เชฟหอยเฮ็ดหอยเนาะ
ได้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 รอมาได้เลย
เดี๋ยวรอให้ ให้เพิ่นกอดเมียเพิ่นก่อน รออยู่เด้อเชฟหอยเอ้ย